สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนู จุ๊ออดหลอดครับผม เป็นจั่งใดมาเบิ่งกันครับ จุ๊ออดหลอด นี่ครับใส่ ผ้าขี้ริ้วนะครับ เอามาห่อท้องคือว่าซั่นปูสาดปูเสื่อตัวครับเฮ็ดไว้จั่งซี้เลย เอาสิใส่หลายๆส่วนไปนำกันนะครับ อันนี้ได้ผ้าขี้ริ้วหรือว่าสามสิบกีบแล้วนะครับเนาะ แล้วก็สิมีในส่วนของ สะโพกบวกดากด้วยนี่ครับ สดๆใสๆเด้งๆเลยครับนี่ มันปลาทูน่าได้เด้อซี้นงัวนะครับ อืม นี่ครับ แค่นี้พอ หนึ่งชิ้น คลิปนี้ อี พี นี้เดี๋ยวเราสิคัดแต่ของดีๆมาจัดสู่เบิ่งเลยครับท่านผู้ชม เอาแบบคัดส่วนที่ดีที่สุดของเนื้อของซอยจุว่าเถอะไป มาจัดกันเลยครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับซี้น งามๆเลย นี่เลยครับตามด้วยบักพร้าวครับ เดี๋ยวเราต้องผ่ามันซะก่อน ผ่าบักพร้าวมัน ขวกๆเลย โอ้สดๆครับเลือดซิบๆเลือดข้นให้เลือดเสียเหรอติ นี่ครับคุณผู้ชม ว้า อัญมณีนี่ตัวงัวชัดๆเลยครับเนี่ย เสือร้องไห้ เดี๋ยวสิปาดเอาแต่ส่วนที่มันเป็นบักพร้าวนะครับเด้อส่วนที่เป็นมันแข็งนี่ครับส่วนมันเหลวเบานะครับเนาะมันเหลวกับเนื้อเบา เรียบร้อย โคโล เอายำได้บ่ได้บ้านอีกเที่ยนึง นี่เลยครับ ทีเด็ดทีเด็ดตามด้วยคันเทนาครับ สีสันสวยงามดี นะครับหั่นไปเลย ตอนบักโอเลย แปะเข้าไปอีก แปะเข้าไปอีกครับ สวยๆกันเลย ตามด้วยดอกจอกครับ จานนี้ หลมบ่หลมปากบ่ ตับครับบัดที่นี่ท่านผู้ชมพูดนะ เลือดยังซิบๆอยู่นะครับเนาะสดแห้งครับคุณพูดนะ วันนี้เฮาที่เด็ดเฮาเป็นตับย่อนไปเลยครับ ใช้เป็นตับย่อนไปเลย อืม ปาดเลยครับ นี่นะครับแน่นๆเลย พาดลงไป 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 สูมีดดีครับดังชุบไปนึง พาดลงไปเลยครับ นี่เรียบร้อยโอ้จักกษัตริย์แล้วนี่ มีทั้งผักขี้ริ้ว บักพร้าวสะโพกโบกดากตับย่อนดอกจอกคันเทน่าโอ้สุดคักครับ ได้การขนาดเลยวันนี้เขาก็จะห่อมันอมลอมเขานะครับเนาะ ยัดใส่ครับนี่เลย ลูกโดด อ่ากัดคำใดก็ให้คิดฮอดกันน้ำล่ำลำเลยครับนี่ ทีเด็ดเลยครับ เนี่ย ที่มาของจุ๊ออดหลอดก็คือมันสิพันกันออดหลอดแอแลดนี่สิแหละครับ นี่เลย ทบไป เนี่ยคำตาสวดคำตาตี นี่ครับแล้วเราก็จะมีใบชะพูนะครับเนาะหรือว่าผักอีเลิศครับเอามาห่อพร้อมนะครับเนาะมาห่อครับมาห่อไว้มาห่อ นี่ครับเพื่อความสวยงาม คัดของดีมาฝากมาต้อนครับ จัดให้ คำใหญ่ๆโตๆสดใสสวยงามทุกส่วนครับ ว่ามันซูชิว่าตัวนี้ ตับกระใสดีครับ งามแฮง นี่เลยครับ บัดที่นี่ก็สิมีแจวนะครับนะในส่วนของแจวครับมาหามาเบิ่งกันเลย ส่วนของแจวอันนี้เป็นเทปพิเศษนะครับเนาะ เทปพิเศษก็สิใส่เป็นบีสดไปเลยครับ บีสดนี่คือมันอย่างย่อยๆเลยเด้อครับท่านผู้ชมนะ เป็นอย่างๆเลยครับ เห็นปะมันจะเป็นเหนียวๆครับ อันนี้เป็นบีที่ต้มแล้วก็ดองแล้วนะครับเนาะเตรียมบรรจุขวดให้พี่น้องท่านผู้ชมผู้เพิ่นสั่งจองไว้นะครับนี่เลย บีแซ่บบีนัวบีงัวแท้ๆนี่แหละครับซอยถี่ดีดอง อันที่ผ่านการบรรจุขวดเราก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้แหละครับ เอาไปใส่ ลาบ ใส่ก้อย เฮ็ดแจ่วก็ได้ครับผม มีติดบ้านไว้บ่เสียหายครับ ของแซ่บ บีแซ่บ บีนัว บีงัวแท้ๆ ต้องซอยถี่ดีดองเด้อพี่น้องท่านผู้ชม ขมจนย่างเด้าครับ สำหรับผู้ใดสนใจอยากไปไว้อยู่ไว้กินก็ทักเข้ามาในเพจได้เด้อครับเด้อ เพจหนึ่งก็เป็นเพจอ้ายบอยเด้อนะครับ เพจลงคลิปนี่แหละครับ หรือว่าสิทักไปในช่องทางของเพจร้านก็ได้ครับ ซอยถี่คาเฟ่ ร้านซอยถี่คาเฟ่สิตอบไวแหน่จักหน่อยครับ ตอนนี้เป็นเพี้ยหัวพุงเนาะครับเนาะ เอาเดี๋ยวสิให้เบิ่งนะครับ เพี้ยหัวพุงก็สิเป็นลักษณะแบบยางๆข้นๆด้วยกันครับ ครับ เหนียวข้นครับ ไปเลย เนี่ยขมเจอขม อ่ะ เติมครับ ผงนัว น้ำปลาครับ ใส่ลงไป โอ้ ต้องใส่อีกเด้ บีเฮาบ่ได้ดอง ใส่อีก ใส่อีก ให้ขมแฮงโพด พริกป่นครับ เอา จัดจาน ข้าวคั่วครับ ให้มันอุดตัว อุดตัวจักหน่อยครับ บัดเฮ็ดขายก็สิใส่เป็นดีดองนะครับเด้อ เพราะว่ามันสิผ่านการต้มมาแล้ว ผ่านการทำสุกมาแล้ว อันนี้เป็นเทปพิเศษ จัดให้ตามคำขอท่านผู้ชมที่เพิ่นคอมเมนต์ไว้แล้วครับ เพิ่นบอกว่าอยากเฮ็ดแจ่วบีสดสู่เบิ่งแหน่นะครับ นี่ควบรวมใส่ในคลิปนี้คลิปเดียวเลย นี่ อวดตัว อวดตัวเลยครับ ข้าวคั่วบ่ทันอยากแตกปานใดดอก ใส่หอมนำครับ เรียบร้อยแล้วบัดนี้ แจ่ว วางลงอย่างนี้เลยครับ นี่เลย ชุดพิเศษ จุ๊ออดหลอดครับผม เมนูนี้ก็มีขายด้วยครับเด้อ อยู่ที่ร้านซอยถี่คาเฟ่ครับ พี่น้องท่านผู้ชมผู้ใดสนใจอยากมาลิ้มมาลองอาหารอีสานแบบแซ่บๆ ถึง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 รากถึงแก่น ถึงเหง้าถึงรากแก้ว แบบนี้ก็วัตถุดิบดีๆจั่งซี้ครับ ก็เรียนเชิญนะครับเนาะ อยู่ที่ร้านซอยถี่คาเฟ่ครับผม พิกัดร้านก็อยู่บ้านหนองสองห้องครับ ตำบลโพนงาม อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีครับผม ไปบ่ถืกมาบ่ถืก เสิร์ชใน Google Map ได้ครับ พิมพ์ว่าซอยถี่คาเฟ่ครับ มันสิมีแผนที่นำทางมายังร้านนะครับเนาะ หรือว่าอยากโทรมาสำรองจองโต๊ะ อยากมาสั่งจองเมนูจั่งซี้ เมนูจั่งซี้ต้องสั่งจองนะครับนี่ ก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง สามสามสี่ เจ็ดสี่สี่สี่ นะครับเนาะ อาหารอยู่ร้านมันออกช้าหน่อยครับ เพราะว่าเราเฮ็ดเริ่มจากศูนย์เบิดนี่ครับ ลูกค้าสั่งก็จั่งซอยนี่แหละครับ เพื่อคงความสด แม้กระทั่งผักหอมก็บ่ซอยถิ่มไว้ครับ อ่า อาจเพื่อว่าโทรมาสั่งแล้วก็อาจสิได้กินทันใจจักหน่อยแหน่นะครับเนาะ สิเฮ็ดไว้ท่าซั่นดอกว่าครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ สำหรับการติดตามรับชมมาจนฮอดนาทีนี้ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแรงใจให้กันแหน่นะครับนะ ทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube และ TikTok นะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาพบมาพ้อในคลิปหน้าคลิปรุ่นคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ จุ๊ออดหลอด หลอดออดหลอดออดหลอด ออดหลอดออดหลอดออดหลอด ทีเด็ดเลย